สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ เราก็ยังเดินทางกันอยู่นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ เราเดินทางออกจากเมืองคิงแมนนะคะ รัฐอาริโซนานะคะ มุ่งหน้า ตรงไปยังลาสเวกัสนะคะ แล้วหลังจากลาสเวกัสก็จะเข้าที่เมืองเรโนนะคะ ของรัฐเนวาดา แล้วหลังจากนั้นก็จะมุ่งหน้าตรงไปยังรัฐออริกอนนะคะ อันนี้คือถ่ายบรรยากาศระหว่างการเดินทางมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ เคยมาเที่ยวที่ลาสเวกัสนะคะ2ครั้ง ถ้า เพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวก็จะรู้นะคะว่าที่ลาสเวกัสนะคะ ตอนกลางวันก็ค่อนข้างที่จะ เงียบเหงานะคะเพราะว่าเป็นเมืองคาสิโนนะคะ ตอนกลางคืนก็จะคึกคักนะคะ ผู้คนนักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะคะ แสงสีเสียง คิดว่านะคะทริปการเดินทางกลับนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 5 วันนะคะ ก็น่าจะกลับถึงบ้าน นะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะคะ บนท้องถนนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปวิดีโอตั้งแต่ เดินทางไปยังประเทศเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดินทางกลับจากประเทศเม็กซิโก มุ่งหน้า ไปยังรัฐออริกอนนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอระหว่างการเดินทาง มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ เสมือนว่าทุกๆคนได้เดินทางไปกับเราด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ